สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสิริไทย 68 มีนบุรี กรุงเทพค่ะ นะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ราคาประมาณ 300,000 กลางๆนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ รถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 355,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Mirage 1.2 Limited Edition นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว Limited Edition นะคะ ก็คือหมายถึงว่าลูกค้าจะได้ในชุดของออปชันที่เป็นตัว Limited เลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถปี 2018.19 ค่ะ ได้เป็นรถสีขาวแท้นะคะ เดิมจากโรงงานค่ะคันนี้นะคะ ไม่มีประวัติชนนะคะ รถสวยเดิมๆนะคะ สภาพบอกเลยว่าชุดออปชันค่อนข้างเต็มมากเลยนะคะสำหรับ ตัว 1.2 Limited Edition คันนี้ค่ะนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ได้ไปนะคะ สุดคุ้มมากๆค่ะนะคะไมล์วิ่งอยู่ที่ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ชุดแต่งออปชั่นเต็มมากๆค่ะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 บาทนะคะ ผ่อนถึง 8-4 งวดได้เลยค่ะ 6,000 กว่าบาทเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ สีขาวนะคะ ชุดออปชั่นแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ มีแม็กนะคะ ชุด แม็กนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ใส่คิ้ว มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับ มิราจคันนี้นะคะ คันนี้มีคิ้วกันสาดนะคะ เป็นกุญแจรีโมท นะคะ กุญแจรีโมทแบบนี้เลย นะคะสำหรับมิตซูบิชิคันนี้ค่ะนะคะ จะได้เป็นปุ่ม push start นะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ดำแดงแบบนี้เลยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 26,000 กิโลเมตรค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ มีจอมาให้เรียบร้อยนะคะ มีจอมาให้เรียบร้อยค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะสำหรับ มิตซูคันนี้ค่ะ เป็นรถเล็กนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ <coughs> อันนี้จะได้เป็นรถขนาด นะคะ 1.2 นะคะ Limited Edition นะคะ คันนี้เหมือนรถได้สภาพป้ายแดงเลย นะคะ มาพร้อมชุดแต่ง Edition รอบคันเลย Limited เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ ลูกค้า ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะคะสำหรับ นะคะ Mitsubishi Mirage คันนี้ค่ะนะคะ ชุดสปอยเลอร์ มีชุดสปอยเลอร์ มาให้ด้านหลังนะคะ คันนี้จะได้เป็นโฉม limited เลย นะคะ ในส่วนของ อุปกรณ์นะคะ ด้านหลัง มิราจนะคะ ยังมีในส่วนของยางอะไหล่ เครื่องมือแม่แรงให้อยู่ นะคะ ท่านใดที่สนใจรถแฮชแบ็ก5ประตูราคาสุดพิเศษแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0641462466 นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ในส่วนของ แม็กเดิมจากศูนย์มาเลยนะคะคันนี้นะคะ แม็กเดิมมาจากศูนย์เลยนะคะ ยางเป็นยางปี 18 ติดรถนะคะ ในส่วนของดอกยางนะคะ ยังโอเคสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เช่นกันนะคะ ตามความประสงค์เลย นะคะ ในส่วนของรายละเอียดคันนี้ถือว่า ได้รถสวยงามนะคะ ตอบโจทย์หนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่มองหารถผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะคะคันนี้ผ่อนถุงสูงสุดได้ถึง84งวดได้เลยค่ะ นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถได้ไลน์สอบถามข้อมูลได้ค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการส่งรถสไลด์นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดได้เช่นกันนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถเข้าใหม่ แบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะนะคะแอดไลน์สอบถามข้อมูลสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนคันเข้ามาได้ค่ะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ